อ่าสวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระค่ะ เดินทางมาถึง อี พี ที่ สี่สิบเก้า นะคะพี่ๆค่ะ วันนี้แม่บ้านก็มีมาให้พี่ชมหลากหลายรายการนะคะพี่วันนี้เรามีพี่ๆ เอฟ ซี อยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อย กว่าคนนะคะพี่ยังไงฝากให้พี่กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจนะคะพี่สามารถโทรหรือทักไลน์ขอเน้นว่าให้เป็นโทรหรือทักไลน์เข้ามานะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมเข้าให้นะคะพี่ค่ะพี่ๆท่านใดที่ add ไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยค่ะเดี๋ยวบ้านจะ add ไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่ค่ะอ่าวันนี้รูป เรามาดูองค์แรกกันนะคะพี่องค์แรกเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมเนื้ออัลปาก้านะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าเป็นแบบนี้ค่ะพี่ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ค่ะนี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อ่า ชมกันได้เลยค่ะพี่ นี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อ่า นี่นะคะองค์นี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ นี่ค่ะก้นมีจานนะคะพี่องค์นี้ก้นมีจานค่ะ นี่ค่ะเป็นจานลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมก้นมีจานนะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะองค์แรกนะคะเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเดิมนะคะพี่ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่องค์นี้เป็นพระลีลาเนื้อดินนะคะมีแร่ดอกมะขามนะคะพี่ นี่ค่ะนี่เป็นพระลีลาเนื้อดินมีแร่ดอกมะขามนะพี่แร่ดอกมะขามขึ้นชัดเจนแบบนี้เลยค่ะพี่ ชมกันได้เลยนะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นพระลีลาเนื้อดินนะคะพี่มีแร่ดอกมะขามค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่นี่ค่ะ แร่ดอกมะขามขึ้นแบบนี้เลยนะคะพี่ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังก็มีแร่ดอกมะขามขึ้นนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่านี่นะคะอันนี้เป็น พระลีลาเนื้อดินนะคะพี่มีแร่ดอกมะขามนะคะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ประมาณนี้ค่ะ รายการถัดมานะคะพี่เป็นล็อกเก็ตนะคะพี่อันนี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมห่วงเชื่อมนะคะนี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ องค์นี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมห่วงเชื่อมนะคะพี่ เลี่ยมมาแบบนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ นี่ค่ะเป็นแบบนี้นะคะพี่ชมกันได้เลยค่ะนี่เป็นด้านหลังของล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมนะคะพี่ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมห่วงเชื่อมนะคะพี่นี่ค่ะ ด้านหลังเป็นสีเงินเงินแบบนี้นะคะพี่ค่ะองค์นี้เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมห่วงเชื่อมนะคะพี่ อ่าเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะพี่ เลี่ยมไว้นะคะองค์นี้เลี่ยมไว้ค่ะพี่ เป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อพรหมห่วงเชื่อมนะคะพี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะพี่อ่ารายการถัดมานะคะพี่เป็นเหรียญนะคะพี่เหรียญพระเจ้าใหญ่วัดหงส์ค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะสีออกทองทองหน่อยๆนะคะพี่ค่ะ เป็นเหรียญพระเจ้าใหญ่วัดหงส์นะคะพี่นี่ค่ะดูให้ชัดเจนกันเลยค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นประมาณนี้นะคะพี่ค่ะ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่ๆใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์มาได้เลยนะคะพี่ ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้าค่ะพี่ เดี๋ยวแม่บ้านจะแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่พี่ๆท่านใดที่แอดไลน์ไม่เป็นโทรเข้ามาได้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่บ้านจะ แอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มไปนะคะพี่ค่ะ นี่นะคะพระเจ้าใหญ่วัดหงส์อำเภอพุทธไทยสงฆ์นะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่เป็นเหรียญพระเจ้าใหญ่นะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นี่เป็นด้านหลังของเหรียญนะคะพี่มีเขียนไว้บอกไว้แบบนี้นะคะ อันนี้เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ๆค่ะอันนี้เป็นขอบเหรียญพระเจ้าใหญ่นะคะพี่ วัดพุทธเอ้ย วัดหงส์นะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นแบบนี้นะคะพี่อันนี้เป็นเหรียญพระเจ้าใหญ่ค่ะ อ่า นี่นะคะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่อ่าประมาณนี้นะคะ รายการถัดมานะคะพี่อ่า รายการถัดมาเป็น เหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่ นี่นะคะเป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนค่ะพี่ชมกันได้เลยค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อ่า นี่ค่ะ นี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่เขียนว่าที่ระลึกนะคะพี่เป็นแบบนี้นะคะนี่ ลักษณะแบบนี้เลยนะคะอ่า นี่เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่ๆค่ะด้านหลังนะคะนี่เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ นี่เป็นขอบเหรียญนะคะพี่ ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะอันนี้เป็นเหรียญหล่อหลวงปู่หมุนนะคะพี่ค่ะชมกันได้เลยค่ะ ประมาณนี้นะคะพี่ค่ะอ่าสีสันก็จะประมาณนี้ค่ะพี่ นี่นะคะสีสันจะประมาณนี้นะคะพี่ รายการถัดมานะคะพี่เป็นสมเด็จนะคะพี่องค์นี้เป็นสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่ฝังตะกรุดไว้ที่ด้านล่างเลี่ยมเก่าไว้นะคะองค์นี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะเป็นสมเด็จด้านสมเด็จไม่ทราบที่นะคะพี่มีฝังตะกรุดที่ด้านล่างนะคะเดี๋ยวดูเนื้อสมเด็จนี้เลี่ยมไว้ไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่นะคะพี่พี่ เลี่ยมเก่าไว้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นตะกรุดที่ฝังไว้ที่แม่บ้านบอกนะคะมีตะกรุดสองสี่ห้าดอกนะคะพี่ นี่ค่ะ อ่า นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่อ่าเป็นเนื้อด้านหลังนะคะพี่นี่ค่ะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นสมเด็จนะคะพี่อ่าสมเด็จเก่านะคะพี่องค์นี้ค่ะเลี่ยมไว้เลี่ยมเก่าไว้นะคะพี่ มีตะกรุดห้าดอกนะคะพี่อยู่ด้านล่างนะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ค่ะนี่เป็นสมเด็จนะคะพี่เป็นเนื้อออกสี น้ำตาลอ่อนๆหน่อยนะคะอ่า รายการถัดมานะคะพี่ เป็นรูปถ่ายเก่านะคะพี่หุ้มทองเหลืองนะคะพี่มีลวดถักแบบนี้นะคะพี่อ่าเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะพี่อันนี้เป็นรูปถ่ายเก่านะคะพี่คือเก่าจริงๆค่ะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่องค์นี้เป็นรูปถ่ายเก่านะคะพี่นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่าชมกันได้นะคะนี่คือคราบความเก่าขององค์รูปถ่ายนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะองค์นี้เป็นรูปถ่ายเก่านะคะพี่ค่ะ นี่ค่ะด้านหลังจะเป็นทองเหลืองนะคะพี่หุ้มทองเหลืองถักลวดไว้เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่นี่ค่ะ คือเก่าค่ะพี่อ่าเป็นแบบนี้เลยนะคะพี่ ชมกันได้เลยค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ ด้านหลังเป็นหุ้มทองเหลืองนะคะพี่ถักลวดไว้แบบนี้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะ นี่นะคะด้านบนจะเป็นถักลวดไว้สำหรับ น่าจะเป็นที่ห้อยอะค่ะพี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะอ่าเป็นประมาณนี้ค่ะพี่เป็นรูปถ่ายเก่านะคะพี่หุ้มทองเหลืองถักลวดนะคะองค์นี้ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะพี่นี่ค่ะอ่า รายการถัดมานะคะพี่องค์นี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเต๋นะคะพี่วัดสามงามค่ะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะเก่าเหมือนกันค่ะพี่อันนี้เป็นองค์นี้เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะอ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่ นี่ค่ะอันนี้เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อ่า เป็นประมาณนี้นะคะพี่ค่ะชมกันได้เลยค่ะพี่ เป็นลักษณะประมาณนี้นะคะอ่า อืมแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่เป็นรูปถ่ายหลวงพ่อเต๋นะคะพี่ นี่ค่ะอ่าเป็นลักษณะประมาณนี้นะคะ รายการถัดมานะคะพี่ เป็นตะกรุดถักเชือกลงรักนะคะพี่นี่ค่ะ เลี่ยมไว้นะคะพี่เป็นตะกรุดถักเชือกลงรักเลี่ยมไว้นะคะแบบนี้ค่ะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ นี่เป็นตะกรุดลงรักนะคะพี่ ตะกรุดถักเชือกลงรักนะคะองค์นี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่าเลี่ยมไว้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะ องค์นี้เป็นตะกรุดนะคะพี่ นี่นะคะ องค์นี้เป็นตะกรุดถักเชือกนะคะ พี่ลงรักเก่าค่ะพี่ เลี่ยมไว้นะคะ องค์นี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่อ่า รายการถัดมานะคะ พี่เป็นเหรียญเจ้าสัวตอกโค้ดนะคะ พี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อ่า องค์นี้เป็นเหรียญเจ้าสัวตอกโค้ดนะคะ พี่ ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ พี่ค่ะ ชมกันได้เลยค่ะ อ่า เป็นลักษณะนี้นะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นตอกโค้ดแบบนี้นะคะพี่ อ่า องค์นี้เป็นเหรียญหล่อเจ้าสัวนะคะพี่ เป็นเหรียญเจ้าสัวตอกโค้ดค่ะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยค่ะพี่ อ่า ด้านข้างนะคะพี่ ด้านข้างเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ อ่า เป็นรายการถัดมานะคะพี่ องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะพี่ หลังโรยแร่นะคะพี่ ประมาณนี้นะคะ เจ้าของบอกว่าเป็นของวัดปราสาทนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่ อ่า เป็นสีขาวๆแบบนี้นะคะพี่ นี่นะคะ หลังโรยแร่แบบนี้นะคะ พี่ ด้านหลังเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะ อ่าดูกันให้ชัดเจนเลยค่ะ นี่เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่หลังโรยแร่นะคะ เจ้าของเขาบอกมาว่าเป็นของวัดปราสาทนะคะ พี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่นะคะ นี่เป็นใต้ฐานนะคะ พี่เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ อ่า เป็นประมาณนี้นะคะ อ่า องค์นี้เป็นหลวงปู่ทวดนะคะ พี่ อ่า หลังโรยแร่นะคะ นี่เจ้าของบอกว่าเป็นวัดปราสาทนะคะ องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณนะคะ พี่เนื้อทองผสมนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ชัดเจนกันเลยค่ะพี่ สีสันก็แบบนี้นะคะ พี่ อ่า องค์นี้เป็นพระพุทธชินราชหล่อโบราณนะคะ พี่ เนื้อทองผสมค่ะ นี่นะคะเป็นด้านหลังของเหรียญพระพุทธชินราชนะคะพี่เนื้อทองเอ้ยหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะคะพี่เป็นด้านหลังของพระพุทธชินราชนะคะพี่เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ
ดีแล้ว กักตัว ก็ห้าวันแล้วนะ เดือนสุดท้าย
นี่ค่ะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่ รายการถัดมานะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาลงรักนะคะพี่ชมกันค่ะ นี่นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะพี่ เป็นลงรักไว้นะคะพี่เก่าค่ะ เป็นลักษณะของพระปิดตาลงรักนะคะพี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่เป็นด้านหลังนะคะพี่ด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะอ่าดูคราบความเก่ากันเลยค่ะพี่ นี่เป็นด้านหลังขององค์พระปิดตาลงรักนะคะพี่ เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะอ่าชมกันค่ะ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะพี่องค์นี้เป็นพระปิดตาลงรักนะคะ นี่ค่ะ รายการถัดมาเป็นรูปหล่อโบราณนะคะพี่เนื้อทองผสมวันนี้มีรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมมาให้พี่พี เอฟ ซี ดูกันสององค์นะคะพี่ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะคะพี่ นี่ค่ะ เป็นประมาณนี้นะคะพี่ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะคะนี่ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะอ่าประมาณนี้ค่ะ นี่ค่ะอันนี้เป็นใต้ฐานรูปหล่อนะคะพี่ อ่าเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้เป็นรูปหล่ออีกองค์หนึ่งนะคะพี่นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะพี่นี่ค่ะ เป็นรูปหล่อเนื้อทองผสมนะคะพี่อีกองค์หนึ่งนะคะพี่รูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะคะองค์นี้ค่ะ เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ นี่ค่ะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะพี่องค์นี้เป็นรูปหล่อโบราณเนื้อทองผสมนะคะ ประมาณนี้นะคะพี่อ่าชมกันเป็นลักษณะแบบนี้นะคะเป็นนี้เป็นใต้ฐานรูปหล่อนะคะพี่ ดูให้ใช่ดูให้ชอบนะคะพี่พี่ดูให้ใช่ดูให้ชอบค่ะใช่ชอบแล้วก็สามารถโทรหรือทักไลน์เข้ามาหาแม่บ้านได้เลยนะคะพี่ขอเน้นว่าให้เป็นโทรหรือทักไลน์เข้ามานะคะพี่ที่เบอร์โทรศูนย์ แปด สี่ เก้า หนึ่ง ห้า แปด ศูนย์ หก ห้านะคะพี่เดี๋ยวแม่บ้านจะถ่ายรูปเพิ่มเติมให้นะคะอ่าพี่ๆท่านใดที่ แอดไลน์ไม่เป็นนะคะโทรเข้ามาค่ะเดี๋ยวแม่บ้านแอดไลน์ถ่ายรูปเพิ่มให้นะคะพี่ ยังไงก็ฝากพี่ๆทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะคะพี่ฝากร้านแม่บ้านน้อยๆด้วยค่ะพี่เป็นกำลังใจให้แม่บ้านด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้ถ้าแม่บ้านพูดผิดพูดไม่ถูกหรือว่าภาพไม่ชัดเจนหรือทำอะไรผิดพลาดไปในคลิปก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆทุกคนไว้ณที่นี้ด้วยนะคะพี่ค่ะวันนี้แม่บ้านขอจบคลิปที่สี่สิบเก้าไว้เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ